คิมเบอร์ลี่ ช็อก กระเป๋าหรู แอร์เมส ชาแนล หายไร้ร่องรอย รวม 4 ใบ เสียหายหลักล้านบาท ทำเอานางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ออกอาการเสียใจอย่างหนักเมื่อกระเป๋าแบรนด์เนมสุดหรูแอร์เมสหายไร้ร่องรอย 3 ใบ และกระเป๋าชาแนลอีก 1 ใบ รวมเป็น 4 ใบ โดยกระเป๋าทั้งหมดจำนวน 4 ใบ ได้หายไปจากคอนโดอย่างไร้ร่องรอย ซึ่งแหล่งข่าวผู้ใกล้ชิดนางเอกสาวเล่าให้ฟังว่า ตอนนี้คุณสุผู้จัดการส่วนตัวได้เดินทางไปแจ้งความไว้แล้วที่สน.ทองหล่อเรียบร้อยแล้ว โดยคิมเบอร์ลี่เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่ากระเป๋าทั้ง 4 ใบเป็นกระเป๋าที่ซื้อนานแล้ว ซึ่งตอนนี้หาซื้อยากมากพอสมควร เลยอยากขอความช่วยเหลือจากร้านกระเป๋าแบรนด์เนมมือสอง ใครที่มีร่องรอยหรือเบาะแส กรุณาติดต่อเบอร์โทรคุณสุผู้จัดการส่วนตัว ซึ่งหากใครพบเห็นหรือได้เบาะแสกระเป๋าทั้ง 4 ใบ สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่เบอร์ของคุณสุ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ